สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่ะ เลขมหนึ่งเทอมหนึ่ง ตอนที่หนึ่ง ทบทวนเนื้อหาเรื่องเลขยกกำลังนะคะ อ่ะ ไปดูกันเลย ในหัวข้อเรื่องเลขยกกำลัง เขาจะพูดถึงอะไรบ้าง พูดถึงความหมายของเลขยกกำลัง การบวกลบคูณหารเลขยกกำลัง แล้วก็สัญญากรวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นมหนึ่งนะ อ่ะ มาดูซิเลขยกกำลังคืออะไร เลขความหมายของเลขยกกำลังก็คือ ถ้าครูเขียนตัวเลขแบบนี้ สิบ และมีเลขสามอยู่ข้างบน เห็นไหม อ่านว่า สิบ ยกกำลังสาม ความหมายของเขาก็คือ สิบ คูณ สิบ คูณ สิบ สิบ คูณกันสามครั้งนะ ตัวล่างเลขสิบ เขาเรียกว่าฐาน ตัวบนเลขสาม เรียกว่าเลขชี้กำลัง เลขชี้กำลังบอกว่า สิบ คูณกันกี่ครั้ง อันนี้สิบ ยกกำลังสาม บอกว่า สิบ คูณกันสามครั้ง คือ สิบ คูณ สิบ คูณ สิบ สามครั้ง สอง ยกกำลังสี่ หมายความว่า สอง คูณกับสอง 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 ทั้งหมด สี่ครั้ง เท่ากับ สิบหก อืม เราเรียก สิบ กำลังสาม กับ สอง กำลังสี่ เนี่ยว่าเลขยกกำลัง เนี่ย ตามนิยามของเลขยกกำลังที่บอกว่า a กำลัง n หมายความว่า a คูณกัน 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 a คูณ a คูณ a คูณ a ทั้งหมด n ตัว ถ้า สอง กำลังสี่ ก็หมายถึงว่า สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง สี่ ตัว โอเค นี่คือความหมายของเลขยกกำลัง การหาค่าเลขยกกำลัง นักเรียนก็นำตัวเลขที่โจทย์บอกทั้งหมดคูณกันตามนิยาม เนี่ย คูณกันตามนิยาม อย่างเช่น ลบห้ายกกำลังสาม ความหมายของมันก็คือ ลบห้าคูณลบห้าคูณลบห้า สามครั้ง จะได้ลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ถ้ามีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า ห้ากำลังสาม อันนี้หมายความว่า ลบ แล้วก็ห้าคูณกันสามครั้ง ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ เออ อ่ะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ ลบห้ายกกำลังสอง ก็หมายถึงว่าลบห้าคูณลบห้า สองครั้ง ได้ยี่สิบห้า แต่ลบห้ากำลังสอง อันนี้หมายถึงลบห้าคูณห้า สองครั้ง จะได้เป็นลบยี่สิบห้า สังเกตไหมว่าถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ ค่าออกมาจะเป็นบวก เออ ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่ เลขคี่ตรงเนี้ย เนี่ยเลขคี่ ผลจากการคูณเลขยกกำลังจะเป็นลบนะ ค่าออกมาจะเป็นลบ ถ้าฐานเป็นจำนวนลบนะอืมคราวนี้ครูสร้างโจทย์ไว้ให้นักเรียนช่วยจำ จะให้นักเรียนจำได้ง่ายๆว่างั้นเถอะ เก้ากำลังสามคือ เก้าคูณเก้าคูณเก้า สามครั้งได้ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ลบเก้ากำลังสามคือ ลบเก้าคูณลบเก้าคูณลบเก้า สามครั้งได้ลบเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ลบเก้ากำลังสามหมายถึงลบ แล้วก็เก้าคูณกันสามครั้ง เก้าคูณเก้าคูณเก้าได้ลบเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังสามเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า คูณ ศูนย์จุดเก้า คูณ ศูนย์จุดเก้า เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสองเก้า ลบ ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังสามคือลบ ศูนย์จุดเก้า คูณลบ ศูนย์จุดเก้า คูณลบ ศูนย์จุดเก้า ได้ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสองเก้า และถ้าเป็นลบอยู่ข้างนอกก็ ศูนย์จุดเก้า กำลังสาม อันนี้จะได้ว่าลบ ศูนย์จุดเก้า คูณ ศูนย์จุดเก้า คูณ ศูนย์จุดเก้า คำตอบคือ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสองเก้า เอ๊ะถ้าเป็นเศษส่วนล่ะ หนึ่งส่วนเก้า ยกกำลังสาม คือ หนึ่งส่วนเก้า คูณ หนึ่งส่วนเก้า คูณ หนึ่งส่วนเก้า ก็เท่ากับ หนึ่งส่วนเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เป็นตัวเลขที่จำง่ายๆนะ อืม หัวข้อต่อไป การแปลงจำนวนเต็มให้เป็นเลขยกกำลัง ทำง่ายๆเลยนักเรียนโดยการแยกตัวประกอบหารสั้น อย่างเช่น เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ใช้หารสั้นเลือกตัวเลขที่มาหาร เวลาเลือกตัวเลขที่มาหาร เหมือนเดิมที่เคยเรียนมา ไล่จำนวนเฉพาะไปตั้งแต่เลขอะไรมั่งคะ ครูจะให้เขียนตัวเลขไว้ให้นักเรียน เลขสอง เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า เนี่ยก็คือ นักเรียนก็เลือกจำนวนเฉพาะพวกนี้ เอามาเป็นตัวหาร โดยดูตัวนี้ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า สองหารไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นเลขคี่ สามหารได้ไหมได้ ได้ สองร้อยสี่สิบสาม เอาสามหารต่อได้ ได้เป็น แปดสิบเอ็ด สามหาร แปดสิบเอ็ด ต่อได้ ยี่สิบเจ็ด สามหาร ยี่สิบเจ็ด ต่อได้ เก้า สามหาร เก้า ต่อได้ สาม เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า จึงมีตัวประกอบที่เกิดจาก สามคูณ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 สาม ทั้งหมด หก ตัว สามกำลังหก อ่ะ อีกรูปแบบหนึ่ง ถ้าไม่ได้ใช้ สาม ใช้ เก้า เออ เก้า หาร เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ได้ แปดสิบเอ็ด เก้า หาร แปดสิบเอ็ด ได้ เก้า เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า หรือเท่ากับ เก้า คูณเก้า คูณเก้า อันนี้คือเกิดจากความท่องสูตรคูณแม่น แต่ถ้าคนท่องสูตรคูณไม่แม่น นักเรียนลองดูตรงนี้ สามคูณกันทั้งหมด หก ตัวเนี่ย คุณจัดเป็นกลุ่ม กลุ่มละ สอง ตัวได้ สาม กลุ่ม เห็นไหม สามคูณสาม เป็น เก้า สามคูณสาม เป็น เก้า สามคูณสาม เป็น เก้า เท่ากับ เก้ากำลังสาม เท่ากันเป๊ะเลย อืม วิธีการสังเกตง่ายๆนะ เอ๊ะ แล้วถ้าโจทย์บอกเป็นแบบนี้ล่ะ เป็นเศษส่วน เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า หารด้วย สองร้อยสิบหก ทำไงคะ นักเรียนก็แยกตัวประกอบ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า จะได้ เก้ากำลังสาม แยกตัวประกอบ สองร้อยสิบหก โดยการหารสั้นได้ หกกำลังสาม อ้าว เลขชี้กำลังเหมือนกัน นักเรียนก็ใส่เลย เก้าส่วนหก ทั้งหมดยกกำลังสาม เรียบร้อย อืม การบวกการลบเลขยกกำลัง อันนี้ไม่มีนิยาม เวลาทำให้นักเรียนแปลงเป็นจำนวนเต็มก่อนแล้วค่อยบวกลบ อย่างเช่นเนี่ย เจ็ดบวกสอง ทั้งหมดยกกำลังสาม ก็คือบวกกันในวงเล็บก่อนได้ เก้า เก้ากำลังสาม ก็เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า อ่ะ อันนี้มาเตือนอีกที เจอบ่อยในข้อสอบนะ ลบ a ยกกำลังเลขคู่ มันไม่เท่ากับลบ a แบบนี้นะ ในวงเล็บกับนอกวงเล็บเนี่ย ถ้าเป็นเลขคี่เท่ากัน ถ้าเป็นเลขคู่ไม่เท่ากันนะ อ่า หัวข้อต่อไปที่เรียนก็คือแปลงทศนิยมเป็นเลขยกกำลัง ทำยังไง ครูยกตัวอย่างทศนิยม ศูนย์จุดเจ็ดสองเก้า มาเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง แสดงว่ามันต้องเกิดจากทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งคูณกัน สาม ครั้ง ใช่ไหม เออ นี่ไง มายังไงอะ ลองดู ศูนย์จุดเจ็ดสองเก้า คือ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ส่วนพัน พันก็คือ สิบคูณสิบคูณสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ก็คือ เก้าคูณเก้าคูณเก้า จับคู่ก็เป็น เก้าส่วนสิบ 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 คือ ศูนย์จุดเก้า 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 ก็คือ ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังสาม เนี่ย วิธีง่ายๆ นะ อ้าว หัวข้อต่อไปที่เรียน คือเรื่องของการคูณเลขยกกำลัง เมื่อเหมือน เมื่อฐานเหมือนกันให้ใช้นิยามนี้ค่ะ a กำลัง m คูณ a กำลัง n เห็นไหมฐานเป็นตัว a เหมือนกัน เลขชี้กำลังเป็นตัว m กับตัว n ผลลัพธ์จะเท่ากับฐานเดิมคือตัว a แล้วเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย ลองดูที่มาของเขามาจากตรงนี้ สองกำลังสามคูณกับสองกำลังสี่ สองกำลังสามคือ สองคูณสองคูณสอง สองกำลังสี่ สองคูณสองคูณสองคูณสอง พอกระจายออกมาปั๊บ ปรากฏว่านักเรียนเห็นเลขสองคูณกันกี่ตัว เจ็ดตัว มันก็กลายเป็นเลขยกกำลังเท่ากับสองกำลังเจ็ด ใช่ไหม ถ้าลองใช้นิยามสิ เอาฐานเหมือนกันลอกฐานมา เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน สามบวกสี่ เป็นเจ็ด อ้าว ปรากฏว่าเท่ากัน ใช้นิยามจะง่ายและเร็วขึ้นทันที อ่ะ นิยามที่สองคือถ้า a กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n จะเท่ากับ a คูณ m เอา m คูณกับ n ได้เลย นะ ฐานเป็นตัว a เลขชี้กำลังเนี่ยทั้งหมดยกกำลัง n เอา m คูณ n เป็นเลขชี้กำลังของผลลัพธ์ได้เลย อ่ะดูตัวอย่าง สามกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสี่มันก็เกิดจากสามกำลังสองคูณกันสี่ครั้งแล้วในสามกำลังสองก็แยกเป็นสามคูณสาม สามคูณสาม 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 นับมามีสามคูณกันทั้งหมดแปดตัวเขียนเป็นเลขยกกำลังก็คือสามกำลังแปด อ่ะลองใช้นิยามดูซิจะตรงกันไหม สาม กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสี่ลอกฐานเดิมมาสามเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันได้เลยแบบนี้สองคูณสี่เป็นแปด สามกำลังแปดเท่ากับสามกำลังแปดเห็นไหม ใช้นิยามก็จะเร็วขึ้นทันทีอย่าลืมนะนิยามการคูณใช้เมื่อฐานเหมือนกันนะจ๊ะอืม กรณีที่ฐานไม่เหมือนกัน กรณีที่ฐานไม่เหมือนกันเช่นแปดสิบเอ็ดคูณเก้ากำลังเจ็ดให้นักเรียนแปลงแปดสิบเอ็ดให้ฐานเป็นเก้า คือแปดสิบเอ็ดมันเกิดจากเก้าคูณเก้าคือเก้ากำลังสองนักเรียนก็จะได้ว่าแปดสิบเอ็ดคูณเก้ากำลังเจ็ด แปลงแปดสิบเอ็ดเป็นเก้ากำลังสองคูณกับเก้ากำลังเจ็ด ใช้นิยามก็คือฐานเหมือนกันเก้าเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันสองบวกเจ็ดเป็นเก้ากำลังเก้า เออ อันนี้ ข้อนี้จะก็อยู่ในโจทย์ในหนังสือของนักเรียนนะนะครูลอกมาให้ดู ข้อนี้ลบสี่กำลังแปดคูณสี่กำลังห้าลบสองกำลังแปดคูณสองนักเรียนสังเกตนิดนึงนี่เลขคู่เลขคู่จำนวนลบยกกำลังเลขคู่ผลลัพธ์ออกมาเป็น บวกเพราะฉะนั้นลบสี่กำลังแปดเลยเท่ากับสี่กำลังแปดเขียนอย่างนี้ได้เลย ลบสองกำลังแปดเลยเท่ากับสองกำลังแปดหลังจากนั้นเธอก็แปลงฐานให้เท่ากันเป็นสอง สี่ก็คือสองคูณสองทั้งหมดยกกำลังแปด สี่กำลังห้าคือสองคูณสองทั้งหมดยกกำลังห้า สองกำลังแปดลอกมาสองลอกมา สองคูณสองนี่คือสองกำลังสองทั้งหมดยกกำลังแปด สองคูณสองก็สองกำลังสองทั้งหมดยกกำลังห้าลอกสองคูณสอง ย่อลอกสองกำลังแปดมา ลอกสองมา อ้าวเขียนใหม่ตามนิยาม สองกำลังสองทั้งหมดยกกำลังแปดจะเท่ากับสองและเอาเลขชี้กำลังคูณกันคือสองคูณแปด อันนี้ก็เลขชี้กำลังคูณกันสองคูณห้าอันนี้ลอกมา ก็จะกลายเป็นตัวนี้เป็นสองกำลังสิบหก สองกำลังสิบกำลังแปดกำลังหนึ่งเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันฐานเดิม สิบหกบวกสิบบวกแปดบวกหนึ่งได้สองกำลัง สามสิบห้าเนี่ย อืม อันนี้มันเป็นเรื่องของทบทวนเนื้อหาจะเร็วนิดนึงนักเรียนสามารถกดแล้วก็ฟังครูย้อนได้นะ อ่ะมาดูการหารเลขยกกำลังกรณีที่ฐานเหมือนกันให้นำนิยามมาใช้คือ a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n ลอกฐานเดิมมา a และเอาเลขชี้กำลังลบกันโดยเอา m เป็นตัวตั้งเอา n เป็นตัวลบอย่างนี้นะ เออตัวอย่างเช่นห้ากำลังหกหารด้วยห้ากำลังสองจะเท่ากับห้ากำลังหก เขียนเป็นเศษส่วนห้ากำลังสอง ห้ากำลังหก ห้าคูณกันกี่ตัว หกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้ากำลังสอง ห้าคูณกันสองตัว ก็ตัดกันตามปกติของการหาร เหลือเลขห้าข้างบนอยู่สี่ตัว เนี่ยนะ เขียนเป็นเลขชี้ เลขยกกำลังคือห้ากำลังสี่ อ่าลองดูนิยามสิ อันนี้ผลลัพธ์ที่แท้จริงแล้วได้แล้วนะ ห้ากำลังสี่ จากนิยามก็บอกว่าถ้าฐานเหมือนกัน ลอกฐานเดิมมา เอาเลขที่กำลังหกกับสองมาลบกัน ตัวตั้งไว้ข้างหน้า ตัว ตัวหารเอาไว้ข้างหลัง หกลบสอง เหลือสี่ ห้ากำลังสี่ ห้ากำลังสี่ เท่ากับห้ากำลังสี่ เนี่ย เป็นนิยามของการ หาร โอเคไหมคะ ครู ทำเนื้อหา สั้นๆไว้ให้ จะได้ไม่ลืมเนาะ นักเรียนที่ขาดจะได้มีโอกาสได้ทบทวน โอเคค่ะ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ